สวัสดีครับ พบกับผมและน้องมะกอกในรายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอนะครับ สวัสดีครับ ผมไมกี้นะครับ ไม่ใช่มะกอก รายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำความรู้จักกับเพื่อนซี้ครับ ซึ่งเพื่อนซี้ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือนี่ครับ ใช่แล้วครับก็คือพวกเขานั่นเองนะครับ และผมก็คิดว่าเพื่อนๆต้องมีเพื่อนซี้ เคยมีเพื่อนซี้ และก็กำลังมองหาเพื่อนซี้ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ ก็จะมานำเสนอนานาเรื่องราวที่เพื่อนๆรู้แต่อาจยังรู้ไม่หมดนะครับ ฮะ มีแค่นี้เองเหรอครับ มีอะไรอีกหรือเปล่า และทางรายการนะครับก็อยากพิสูจน์และอยากรู้ด้วยว่า คุณจะเป็นเพื่อนซี้กันแค่ไหน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอติดตามชมกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกันเป็นครั้งแรก ทางรายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอ ก็มีภาพบรรยากาศงาน Smart Heart Present Pet Variety ตอนเด็ดสารติปี 2 นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นงานเทศกาลสำหรับคนเลี้ยงแห่งปี ครอบคลุมสัตว์เลี้ยงมากที่สุด 30 สายพันธุ์เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ ครับและภายในงานนะครับ ก็จะมีบูธศิลปิน อย่างเช่นน้องก้าวจิรายุ น้องเตาะวรัตตา กับแบรนด์สินค้ากระต่ายนะครับ ชื่อว่า Bunny Street น้องเขามาเปิดบูธด้วยนะครับผม
เพื่อนซีชื่อฟองดูค่ะ ฟองดูเป็นกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์หลอบค่ะ เป็นกระต่ายหูตกค่ะ รู้จักกันมา ปีกว่าแล้วค่ะ ฟองดูจะนิสัยขี้อ้อน แล้วก็ชอบมาแบบให้เกาหูให้อะไรอย่างเงี้ยให้มานอนตักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศภายในงานคึกคืนมากเลยครับ เพื่อนๆแล้วก็เหล่าเพื่อนซี้ต่างให้ความสนใจกับกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน ซึ่งก็มีทั้งการประกวดสัตว์เลี้ยง การแข่งขัน บูธตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยง แล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมาย ดูสิครับ เพื่อนๆเรานี่หล่อๆสวยๆทุกคนเลยครับ
เพื่อนซีชื่อถั่วงอกค่ะ น้องเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลเทอเรียค่ะ รู้จักกันมา1 ปีแล้วค่ะ นิสัยใจดี ชอบมีเพื่อนชอบเล่น เป็นหมา PR ค่ะ
ชื่อมาโก้ครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกันพิทบูลครับนิสัยขี้เล่นครับ ตัวนี้กับคนขี้เล่นมาก เพศผู้ครับ ตัวนี้อยู่ด้วยกันมาปีแล้วครับ
ภายในงานก็จะมีสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงมาจำหน่ายมากมาย ให้เพื่อนๆได้เลือกและช็อปกันเลยครับ
เพื่อนซี้ชื่อวิลลี่ค่ะ วิลลี่เป็นสุนัขพันธุ์พิทบูลค่ะ นิสัย เขาค่อนข้างขี้เล่นค่ะ แต่ว่าจะห่วงตัวนิดหน่อย
เพื่อนซี้ชื่อบอจูนเป็นสุนัขบางแก้วค่ะขี้เล่นแล้วก็ชอบเล่นน้ำอะค่ะรู้จักกันมา8 เดือน
สังเกตนะครับภายในงานก็จะมีเพื่อนๆนะครับให้ความสนใจเหล่าเพื่อนซี้ บางทีนะครับเพื่อนๆที่มางานในวันนี้ก็อาจจะพบเพื่อนซี้ที่นี่ก็ได้นะครับ
เพื่อนซี้ชื่ออ้นผิวค่ะ เป็น prairie dog ค่ะ Prairie dog คือเป็นกระรอกดินนะคะ เป็นสัตว์กินพืชค่ะ นิสัยก็จะซุกซนชอบขุดชอบแทะค่ะ กินหญ้ากินอาหารกระต่ายโตอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นสัตว์ที่อ้อนมาก ชอบให้เกาชอบให้ลูบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาอุ้มเนี่ยก็ต้องดู อารมณ์เขาด้วยอะค่ะ ว่าตอนนี้เขาหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า เพราะจริงๆเขาจะชอบวิ่งเล่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีไป บังคับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เป็นสัตว์อินดี้ค่ะ
เดินไปเดินมาครับก็เจอนางแบบสาวสวย โหช่างภาพถ่ายกันสนุกสนานนะครับ
เพื่อนซี้ตัวนี้ชื่อลิชชี่นะคะ เป็นสุนัขพันธุ์ยอร์กเชียร์ค่ะ เทอเรียผสมค่ะ ก็ร่าเริงค่ะ ขี้เล่น เป็นสุนัขที่ขี้เล่นมาก ตัวนี้อายุ7 ขวบแล้วค่ะ
เพื่อนซี้ชื่อถ้วยฟูครับ เป็นแมวน้อยพันธุ์สกอตติชโฟลด์ค่ะ ธรรมดาขี้เล่นแต่วันนี้ตื่นนิดหน่อย <laughs> รู้จักกันมา6 เดือนนิดๆแล้วครับ เพศชายครับ
แล้ววันนี้นะครับก็มีศิลปิน AF มาให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆด้วย งานวันนี้ดูยิ่งใหญ่และก็คุ้มค่ามากครับ เดินทั้งวันไม่มีเบื่อเลย และถ้าเกิดว่ายังมีงานแบบนี้ ความสนุกสนานแบบนี้อีก ทางรายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอนะครับก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอีกครับ เพื่อนซี้ เธอคือเพื่อนฉัน เราจะคิดถึง ครับและอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเลยนะครับ ทางรายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอจะมานำเสนอเรื่องราวของเพื่อนซี้นะครับ และผมก็รู้จักพี่คนหนึ่งนะครับเขาชื่อพี่จิรวัตรหรือว่าพี่โอ๊ต สำหรับพี่โอ๊ตนะครับ เมื่อก่อนแกเป็นบรรณาธิการข่าวแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวทางเคเบิลทีวีครับ หลังจากที่ได้รู้จักกันผมก็รู้นะครับว่าพี่โอ๊ตมีฟาร์มกระต่ายด้วยผมเลยก็จะมาพูดคุยกับพี่โอ๊ตและก็เพื่อนซี้ของพี่โอ๊ตด้วย แล้วทางรายการเพื่อนซี้ฉันรักเธอนะครับก็อยากพิสูจน์ว่าพี่โอ๊ตและเพื่อนซี้พี่โอ๊ต จะเป็นเพื่อนซี้ตัวจริงกันหรือเปล่า ถ้าไงเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่โอ๊ตกันเลยครับ เพื่อนซี้ เธอคือเพื่อนฉัน เราจะคิดถึงกันทุกวัน เพื่อนซี้ฉันรักเธอ